สบายดีสบายดีไหมลูกสบายดีไหมสบายดีฮะสบายดีเินมักแตงเอ้พรอนให้นะพี่นอเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อพี่นอนเนาะกะยินดีต้นครับเข้าสู่ซ่องคนะูง่ดอยอีกเส้นเก่าเ้นเคยแล้วพี่นอกามื่อนี่มาอยู่ในคู่ดอยแล้วกะครอบครัวเนาะทางสามคนเนาะพ่อแม่ลูกเนาะพี่นอกะช่วงนี้เป็นช่วง อากาศกำลังจะเปลี่ยนแปลงน,นะพี่นนะ้องเนาะละดูฝนกําลังจะหมดไปหล่ะก่ะละดูเมยกําลังจะเข้ามาเนาะก่ะรู้สึกว่าตื่นมาตอนเศร้านี่ก็คืออากาศค่อนข้างยักยษกหนาวแล้วพี่นนะ้องเนาะก็คือตอนเศร้ากับยักหนาวตอนตอนแรงกับยักหนาวมีตอนซวยก็คือฮ้อนเกินเนาะพี่นนะ้องเนาะก็คืออากาศเปลี่ยนสุขภาพคนก็เปลี่ยนนะพี่นนะ้องเนาะโดยเฉพาะคูดอยพี่น้องโอ้เมื่อวานนี่ยมันลุกบ่ได้เลยทั <c> ้ง <oughs> หนาวสั่นห้อนคิงแล้วก็เป็นไอเนาะเมื่อวานหนูคุณดอยกับไปเขายวงมอเมืองคนกวดสุขภาพเนาะบรสบายคือลุกบ่ได้เลยเนาะพี่น้องน่ะกะมื่อนี้กะแควียร้นิดหนึงเนาะแต่ว่ายังไอเมื่อมื่อวานกัไปกวดแล้วก็คือเจาะเลือดเจาะเอื้อแหละเนาะพี่น้องเนี่ท่านมอคนอยู่นี่เนี่ยเจาะเลือดอยู่นี่เนาะกะกวดอยวงมอเมืองเนาะแล้วก็มื่อนี้กะไข่นิดหนึงเนาะ แล้วก็มื้อนี้ล้วแม่นครูดอยว่าจะไปคือเยี่ยมยามนางยัดนะนะแล้วพี่น้องเนาะก็คือมี FC หลายท่านที่ว่าถามหานางยัดนะนับจากแต่ว่ามีน้ำท่วมน้ำเอื่อยนี่แหลนะเนาะแต่ว่าบ่ได้ข่าวๆของนางยัดนะเนาะครูดอยโทรหาก็โท,ทรหาบ่ได้คือนางยัดเซตหาครู่โดยเลยแต่ก่อนน้ำยังบ่ทันท่วมพุ้นพี่น้องเนาะนะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ คุณดอยคือติดต่อหาบุตรใกับบุ้งหัวนางยัดไปยังกันนะแล้วก็มีเอฟซีไล่คานอยู่บอกว่าเป็นห่วงนางยัดช่วงน้ำท่วมเนี่ยบุ้งหัวจะเป็นจงังไดนะอยากให้คุณดอยนี่ไปเบิ้งให้แดกันนะเนาะเดี๋ยวมื้อนีไหล่มันคุณดอยจะเดินทางไปเนาะก็คือไปเยี่ยมยามเบิ้งนางยัดเนาะว่าอยู่จังใดกินจังไดช่วงนี้ะนะช่วงที่ว่าน้ำท่วมนี่มีผลกระทบยังบอกกับนางยัดะนะเนาะแต่ว่าคุณดอยคิดว่าน่าจะบุ้มมี ผลกระทบย่งนะ่งเนาะเพราะว่าบนนางยัดยวนกับคนข้างมันค่อนข้างกับค่อนข้างไก่แม่น้ำเติมขนาดเนาะแต่กัมื้อนี้คุณโดยว่าจะไปเยี่ยมยามนางยัดแล้วกะเมื่ออื่นบางทีถ้าหากว่าสุขภาพของคุณโดยคือดีขึ้นกว่านี้แห็นแม่คุณโดยจะขี่รถก็คือไปเยี่ยมยามก็คือน้องตูนต๊อกกับน้องลินทอนนะพี่นอนอนเนาะก็จะไปทามข่าวข่าว,าวเรื่องของไอคอนที่ว่าอยู่ในคุกเนาะว่าเป็นจังใดนะแล้วก็ ทำข่าวๆคือน้องจ um ุนต๊กน้องเล่นท่อนปีนี้ได้เข้าห้งเหียนระหว่าบ่เข้าห้งเหียนนะเนาะทีว่าอาศัยอยู่กับแม่อยู่ป่านะว่ายังอยู่บนเก่าระหว่าได้ง่ายแล้วน่ะเนาะกับบุหูเถื่อพอได้เพราะว่าเพรได้ไปแวนโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับเนื่องจากว่าสภาพเส้นทางฝนฟ้าอากาศมันบอมหน่วยก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปนะเนาะนี่ลุงอิงนี่ก็ให้แล้วอยากไปน้ำพอแล้วโอ้ยโอ้ขี้มุกเต็มเนบยน มาอยู่ในแม่ไว้พลอยไปไว้เนือยู่ในแม่เนื้อยู่ในแม่ไว้ไปบ่สิไปน้ำพอกะสิไปขี่รถนน้ำพอกะขี้เล่นไปอยู่ในแม่เนื้อยู่ในแม่เน้อพลอยไปเน้อพลอยไปเบียกเน้อไปอยู่ในแม่ไว้พลอยไปเบียกไว้แม่เจี๋ยอ้าวไปน้ำพอ นี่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 บอกอภัรเจียมาอภัรเจียมาอภัรเจียมาว่าเลยไปเลยมาอยู่นามีไหมาอยู่นามีไมายนามีวะพอไปเวียกปุ่นึงหล่ะกับพอค่อยกลับมาลราก็ให้พาลูกขี่รถเนอเดี๋ยวนี้พอไปเวียกก่อนเนอไปเอาแล้วเอจะได้ปะนี่อ้าวพอไปเวียกนี่ลูกเออูความเนอ ความเนี่พอมาแล้วก็พอใครพาลูกขี่รถเดลยจุพอได้จุพอได้ปะจุพอไดอ้ความเนี่ฝากความพอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวคู่โดยจะได้เดินทางก่อนเนาะพี่น้นะองเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็สี่โมงห้าโมงแรงแล้วเนาะเพราะว่าไปตอนซ่วยกับแดดมันฮอนอ่ะนะเนาะเดี๋ยวเป็นจะได้หล่ะก็เอาใครไปพบไปพ่อกันอยู่ที่บ้านของน้องยัดพอดเนาะว่าช่วงนี้น้องยัดจะไปใส่เฮ็ดยังเนาะ เดี๋ยวเอาไปไปพบไปพ่อกันอยูุคนเลยเนาะขี้พุ่นพี่น้องนี่คือเขากําลังแป้งทางพี่น้องเนาะกะเอาดินมาทมเอาดินมาทมทางทสื่อเนาะโอ้ก็คืออยู่หน้าเฮือนก็คือยามนี่ละแม่นโอ้เปิดป้องเยี่ยมไม่ได้เลยเปิดประตูไม่ได้เลยเน,ะนานะาพี่น้องเนาะก็คือขี้ฝุ่นเต็มเนี่ยเอาลูกอิงออกมาอยู่นอกเนี่ยกะบ,บุญยากออกมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขี้ฝุ่นแบบนี่นะนยามแดดกับขี้ฝุ่น ยามฟน้ก็คี้ต้มพี่น้องไยบัวเช็ดเดวาใดเนาะโอเคแล้วเราค่อยไปพบไปพอกันอยู่ที่บ้านของนางยัดเนาะพี่น้องก็ปัจจุบันนี้ครูดอยไดเดินทางมาฮอดอยู่ที่บ้านของนางยัดเป็นที่เฮียบห้อยนอะพี่น้องนี่คืออยู่แถวมูบ่บ้านก็จะเสาๆมองๆนในหนึนะ่งพี่น้องเนาะเพราะว่าบา่มีคนอยู่นะเนาะนี่ก็ตันนี้เป็นบ้านของนางยัดพี่น้องเนาะ กน่าจะโอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนใส่กระเจีพี่น้องเนาะนี่เฮือนใส่กระเจีใส่กระเจีทั้งซองทั้งสองอันนะพี่น้องเนาะตามที่ว่าเขาลอยเบิ่งเลยน่าจะโอยู่แต่ลายมือเติบประมาณสามสี่มือนี่เนาะเพราะว่าเบิงเ่งแถวเฮือนเต็มนี่ยนีย่มันมีแบบว่าบ่มีห้อยกวาดอ่ะนะปกติท่านางนัดถ้านงานงยัดอยู่ก็คือนางยัดจะกวาดก็คือมันจะเกี่ยงหมดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันบ่มีหอยกวาดเนาะพี่น้งนะนองเนาะนี่นี่โอ้นี่มาละกกมักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นมากลายสุดเนาะนี่ขนาดท้องน้ำก็ยังใส่กระเจนี่ตามที่ว่ากุดลอยคิดนี่ก็คิดว่าน่าจะบริอยได้ลายมือเธอพี่น้องเนาะบุหัวนางยัดไปใส่เดี๋ยวกุดลอยจะลองทำสาวบ้านบ้างเนาะนี่ที่นี่ก็เป็นรังเฮือนเนาะ คือทางเราเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบริจาคูดเนาะเพราะถ้าจูดหญ้ามันจะตื้อตืมนะนะเนาะก็คือดังคลิปก่อนคุณโดยให้พี่น้องได้เห็นแนแะไรเนาะก็คือตะนางมันยังมีแต่แคมเพื่อนตัวนี้ได้นะพี่น้องเนาะก็ตั้งแต่นี่ตะนางลงไปหอดพุ่นเนาะก็คานั่นมาก็เขาลักไปหมดพี่น้องเนาะพนลักมาพี่จำพี่อะนะตะนางนะเฉพาะตะนนางเนาะอย่างแต่ว่าอยู่หน้าทา่าของพี่น้องเนาะ กะต้นนี่ก็คือเก่าพี่น้องเนาะบ่มียังเปลี่ยนแปลงเนาะกนําบอก็ยังใส่งานบ่ได้คือเก่าเนาะนี่ตามเฮืนตามนี่ก็คือมีมูมีนั่นเนาะนี่หอยมูเ็ดนะพี่น้องเนาะน่จะบ่อยู่นะพี่น้องเนาะ เนตน,นังกาหมดไปนะพี่น้องโอ้มีมักซีดานะพี่น้องเนาะท่านาานี้ก็มีมักซีดาบุหัวไปใสพี่น้องเนาะเดี๋ยวคุรอจะถามสาวบ้านเขาเบิงแต่ว่าสาวบ้านแถวนี้เขาก็มีพายุนะพี่น้องเนาะกาตัวน,นั้นคุรอยมา ก็อย่างตึ๊บยู่พี่น้องเนานะนี่ก็คือตัวนี้มันคุณโดยโบอกนางยัดเนาะพี่น้องเนานะก็คือไฟฟ้าสร้างไฟฟ้าใช่ปะคุณโดยโบอกสร้างไฟฟ้ามาแปลงให้เนาะเพราะมันมีคุกไหมด้วยนี่นางยัดก่อเฮ็ดเป็นทีเท่เย็บห้อยแล้วพี่น,นะน้องเนาะนี่ก็คุณโดยโบอกว่าให้ซื้อบพรม,มันให้ซื้อให้ตัดไม้เนาะนี่นางยัดก็ตัดไม้แล้วก็นี่มาใส่ในีเป็นทีเท่เย็บห้อยแนละ้วนี่ว่าสายตัวนี้มันขาดเนื่องจากว่ามันมา ถือกับกุกไม้เนาะพี่น้องเนี่ยกะเป็นแบบนี้นะเป็นสายไฟสายไฟก็คือมันเป็นแบบนี้เนาะกะตอนนั้นมันขาดมันขาดอยู่บนนี้นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมันมาฟาดกับอันกุ๊กไม้นี่ยนะพี่น้องเนาะเวลามันมีลมเนาะมันนิ่งไปนิ่งมาเนาะมันมา เข่งกับงาไม,ม่เนี่ยเหมือนเลยคาดนะ์สาน่ะสบายดีในบ้านนางยัดไ่้ยู่อ่ะไปหูดเข้าที่ดีหูดแล้วเข้าอ่ะเราไปนอนที่ ได้ไลยมือแล้วเราไปนี่เห็นโซซ้มือแล้วเนาะอ๋ะสอสมพ่ออะไเบังเฮือนคือว่ามีอันอันนั้นบ่มีหอยกวาดเือว่าเศร้าๆมองๆอ,อยู่อืมแล้วให้พุ่น้นเนาจึงกลับมาเนาะ ออถ้าเขามา,ขาเขามานอนมือหนึ่งสองมือเขาก่อไปเติมเนาะเออได้แล้วได้แล้วนี่มันเบิ่งนังยัดเบิงบ่งบอยู่อาขอบใจไลน์เนอะเนาะพี่น้องก็คือคูดโอยมาทำในบ้านนะพี่น้องเนาะในบ้านบอกว่าโบาเห็นอยู่เฮือนได้สามมือสี่มือแล้วเนาะกะคิดว่า น่าจะไปคือนอนอยู่ให้พี่น้องเนาะนาคิดว่าจะไปนอนอยู่ให้ท้าอูนางอินก็น่าจะไปนําแม่นะพี่น้องเนาะกะบุ้งว่าท้าอูกบนังอินนี่จะเข้าเฮียนหรือว่าบกเข้าอ่ะนะพี่น้องเนาะตามคุรอยคิดเนี่ยก็คือท้าอูกบนางกำลังอินนี่ก็คิดว่าน่าจะบ่ได้เข้าเฮียนนะพี่น้องเพราะว่าถ้าเข้าเฮียนต้องอยู่บ้านอ่ะนะ แต่ว่านี่ก็คือบริยูบ้านนะนะคิดว่าไปนอนให้นําแม่ทางซองคนเนาะเพราะว่าให้มันใกล้ไปนอนไปต้องไปไปนอนนะนะเราจะเที่ยวยางไปกลับไปกลับมันมันมันบ่นะนะนนได้นะเพราะมันใกล้นะเนาะก็คือก็เลยได้ว่านะพี่น้องก็ประมาณสามสี่มือ้อนายัดบริยูอ่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า เป็นแล้วดูที่า่าเขาหูดเข้าให้พี่น้องเนาะก่อีกประมาณมือหนึ่งสองมื่นอีกสองสามมื่นคูณลูกจะเมื่อสวยพอเท่าไม่เท่าอยู่ดอยพุน่นหูดเข,าข้าคือกันเนาะสุดท้ายก็ไ่ได้เจอนะพี่น้องเนาะกะเอาไว้โอกาสหน้าพี่น้องนะถ้าหากว่านายัดหุดเข้าหุดนำํำก็คือแล้วเข้าแล้วนำเรียบร้อยลวกะ่าคุณลค่อยมาเบิ้งสวิตการเป็นอยู่ของนายัดอีกเช่นหนึ่งเนาะกะมันนี่คุ้มยมากก็คือ คุณได้ทำในบ้านเมื่อกี้นี่แหละเนาะว่านางยัดเนี่ยบุญยู่กะไปนอนเขาไปนอนอยู่ให้ไปหุ่นเขาให้ได้สามสี่มือแล้วแล้วก็ลูกๆเขาเยัดเนาะคือท้าอูกับนางอินกะคิดว่าน่าจะบริได้เขาเฮียนคิดว่าน่าจะไปนอนให้นำนำแม่นะพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือคุณได้ว่านแหละก็มีเอฟซีล่าให้ทานเป็นห่วงนางยัดเนาะบอกให้คุณโดยนี่คือ ไปเยี่ยมยามเบื้องน่างยัดแดงว่าอยู่จังใดกินจังแดนนะเนาะและ้วก็คุยกันว่าโทรหาบุได้เพราะว่าไปนอนอยู่ให้นี่ก็คือคิดว่าน่าจะบ่มีสัญญาณแล้วนกะ็ถ้าบ่มีสัญญาณก็คือแบตโทรศัพท์น่าจะหมดเนาะพี่น้องก็โทรหาบุได้แล้วก็คุยกัา,า,า,ลกาเลยตัดสินใจเข้ามาเบื้องมื้อนี้ยนะก็คือบ่อยู่เฮือนเนาะและ้วก็สุดท้ายนี่เนาะก็บ่มียังมีแต่คำอวยสายให้พ่อเนาะให้หมดสุขุสุขคนที่ว่าเข้ามาเบื้องคลิปนี่เนาะจงอยู่ดีมีเฮง อยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยทางสุขภาพแล้วก็ร่ำรวยทางเงินคำนอนหลับก็คอยได้เงินหมืน่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนแบงนมื่นคอยได้เงินล้านเนาะสาธุสำหรับคลิปนี้คุณรวยต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อยพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้คุณรวยกาเข้ามาสบายดี